เทคโนโลยีเล็กๆกับหัวใจใหญ่ของคนไทยเรื่องราวสุดอบอุ่นที่ทำให้นักท่องเที่ยวชื่นชมไทยเป็นประเทศที่ไม่ทอดทิ้งผู้สูงวัยและผู้พิการพร้อมส่งต่อแรงบันดาลใจสู่โลกออนไลน์ เมื่อนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งได้เดินทางมาเที่ยวกรุงเทพและแวะมาช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าหนึ่งในห้างสรรพสินค้ายอดนิยมของคนกรุง ในกลุ่มนักท่องเที่ยวมีคุณยายท่านหนึ่งที่ใช้รถเข็นตลอดเวลาพอถึงช่วงที่ต้องเปลี่ยนชั้นด้วยบันไดนักท่องเที่ยวก็เริ่มกังวลเพราะเห็นว่าทางลงเป็นบันไดหลายขั้น แต่แล้วก็มีพนักงานของห้างรีบเดินเข้ามาช่วยเหลือพร้อมชี้ไปที่บันไดเลื่อนลอยซึ่งเป็นเทคโนโลยีสุดล้ำสำหรับช่วยให้รถเข็นสามารถขึ้นลงบันไดได้อย่างปลอดภัย มันคือบันไดแบบพิเศษที่ไม่ใช่บันไดเลื่อนทั่วไปแต่มันเหมือนรางเคลื่อนตัวได้ที่พาผู้สูงอายุและผู้พิการไหลลงไปอย่างนุ่มนวลโดยมีพนักงานคอยดูแลอย่างใกล้ชิด นักท่องเที่ยวต่างตกตะลึงพร้อมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเก็บไว้หนึ่งในพวกเขาบอกว่านี่แหละ คือสิ่งที่ประเทศของเรายังไม่มี หลังจากนั้นคลิปวิดีโอนี้ก็ถูกนำไปเผยแพร่บนโซเชียลจีนและกลายเป็นไวรัลในเวลาไม่นาน หลายคนประทับใจไม่ใช่แค่ที่เทคโนโลยีแต่ที่หัวใจของคนไทยที่ห่วงใยและไม่ละเลยคนที่ต้องการความช่วยเหลือ พวกเขายังกล่าวขอบคุณเจ้าของห้างขอบคุณรัฐบาลไทยที่คิดและลงมือทำเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคนไม่เว้นแม้แต่นักท่องเที่ยวที่มาเยือน คอมเมนต์จากชาวต่างชาติ ประเทศไทยไม่เคยทำให้ผิดหวังทุกครั้งที่มาผมรู้สึกอบอุ่นเหมือนบ้านไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยแต่จิตใจของผู้คนก็งดงาม ความคิดเห็นถัดมา ห้างที่ประเทศฉันไม่มีแบบนี้เลยค่ะต้องยกย่องความใส่ใจของคนไทยต่อผู้สูงอายุและผู้พิการจริงๆเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมาก ความคิดเห็นถัดมา ผมเป็นวิศวกรระบบขนส่งผมบอกเลยว่าไอเดียนี้เรียบง่ายแต่โคตรฉลาดใครเป็นคนคิดผมขอปรบมือให้เลย ความคิดเห็นถัดมา เรามักจะพูดถึงไทยในฐานะดินแดนแห่งรอยยิ้มแต่ตอนนี้มันคือดินแดนแห่งหัวใจด้วยความเมตตาแบบนี้หายากจริงๆค่ะ ความคิดเห็นถัดมา นี่คือความต่างที่ทำให้ผมรักประเทศไทยมากขึ้นทุกครั้งที่มาไม่ใช่เพราะหรูแต่เพราะมีใจให้กับทุกคน ความคิดเห็นถัดมา การท่องเที่ยวที่แท้จริงไม่ใช่แค่ดูวิวแต่คือการได้เห็นวัฒนธรรมและความห่วงใยของผู้คนประเทศไทยทำให้ผมรู้สึกว่าโลกนี้ยังมีความหวัง ความคิดเห็นถัดมา ครั้งหน้าจะพาคุณยามาเที่ยวเมืองไทยแน่นอนค่ะตอนนี้มั่นใจแล้วว่าเธอจะปลอดภัยและได้รับการดูแลอย่างดี ความคิดเห็นถัดมา หวังว่าประเทศของเราจะเลิกพูดว่า งบไม่พอแล้วเริ่มทำอะไรเพื่อผู้พิการบ้างเหมือนไทยที่ทำด้วยใจจริงๆ ความคิดเห็นถัดมา แค่เห็นวิดีโอผมก็ซึ้งแล้วครับมันมากกว่าเทคโนโลยีมันคือความเข้าใจที่แท้จริงว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่คนเดินได้แข็งแรง ความคิดเห็นถัดมา ฉันเป็นชาวอิตาลีที่เคยมาเที่ยวกรุงเทพหลายครั้งและครั้งล่าสุดที่ได้เห็นเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้สูงวัยในห้างฉันประทับใจจนพูดไม่ออกเลยค่ะ บ้านเกิดฉันยังไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่คิดถึงคนกลุ่มนี้ขนาดนี้เลยสิ่งที่ไทยทำไม่ใช่แค่เทคโนโลยีแต่เป็นการแสดงให้เห็นว่าคนไทยมีความเคารพและใส่ใจผู้สูงอายุจริงๆเป็นสังคมที่มีจิตใจงดงามมากค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ผมเป็นนักท่องเที่ยวจากเยอรมนีและเป็นลูกชายของคุณแม่ที่นั่งวีลแชร์มาตลอด สิบ ปี เมื่อผมเห็นคลิปนี้จากประเทศไทย ผมถึงกับน้ำตาซึมนี่แหละคือความเจริญที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ตึกสูงหรือรถไฟความเร็วสูง แต่คือการพัฒนาความเมตตาและระบบที่ทุกคนเข้าถึงได้ผมขอชื่นชมเจ้าของห้างและรัฐบาลไทยที่กล้าลงทุนเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ ความคิดเห็นถัดมา ดิฉันมาจากเกาหลีใต้ค่ะตอนเห็นคลิปที่คุณยายในรถเข็นได้รับการช่วยเหลือผ่านบันไดเลื่อนพิเศษ ฉันรู้สึกอบอุ่นหัวใจมากประเทศไทยไม่เพียงแค่ใส่ใจนักท่องเที่ยว แต่ยังเข้าใจถึงความจำเป็นของมนุษย์ทุกกลุ่มจริงจริงอยากให้บ้านฉันนำแบบอย่างนี้ไปใช้บ้าง เพราะการใส่ใจคนเล็กคนน้อยคือสิ่งที่ทำให้ประเทศน่าอยู่ ความคิดเห็นถัดมา ผมดูวิดีโอนี้บนโซเชียลในจีนแล้วต้องรีบส่งให้คุณพ่อผมที่กำลังนั่งรถเข็นในวัย แปดสิบ ปีเขาบอกว่าอยากมาเมืองไทยทันทีเลย เพราะไม่เคยเห็นแบบนี้ในประเทศเรา ผมเองก็รู้สึกประทับใจมากอยากขอบคุณคนไทยทุกคนที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และอยากสนับสนุนให้เทคโนโลยีนี้มีอยู่ทั่วทั้งเอเชียครับ ความคิดเห็นถัดมา ดิฉันเป็นนักท่องเที่ยวจากฝรั่งเศสที่เคยมาเที่ยวไทยกับคุณย่าเมื่อปีที่แล้ว ตอนนั้นเรายังต้องหาทางอ้อมหลีกเลี่ยงบันไดอยู่เลยแต่พอเห็นคลิปนี้ ฉันอยากกลับไปอีกครั้งจริงๆประเทศไทยเปลี่ยนแปลงเร็วและมีหัวใจที่เปิดกว้างเสมอฉันประทับใจที่คนไทยคิดถึงผู้สูงวัยไม่ใช่แค่ในครอบครัวแต่รวมถึงในที่สาธารณะด้วยค่ะ ความคิดเห็นถัดมา จากมุมมองของคนแคนาดาอย่างผมผมรู้สึกว่าไทยกำลังเป็นผู้นำในเอเชียด้านการเข้าถึงและการเอื้อเฟื้อผู้พิการเรื่องเล็กๆแบบนี้สำหรับบางประเทศอาจมองข้าม แต่ไทยกลับให้ความสำคัญทำให้เห็นว่าความใส่ใจคือสิ่งที่ประเทศเจริญแล้วควรมีขอปรบมือให้กับคนไทยครับ ความคิดเห็นถัดมา เมื่อฉันเห็นวิดีโอนี้ฉันคิดถึงคุณแม่ฉันในเม็กซิโกเลยค่ะเธอก็ใช้รถเข็นเหมือนกันและเราต้องเจออุปสรรคมากมายเวลาออกนอกบ้าน ฉันอยากให้ประเทศของฉันได้แรงบันดาลใจจากประเทศไทยบ้างเพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องสะดวกสบายแต่มันคือการให้ศักดิ์ศรีกับผู้สูงอายุที่ควรได้รับการดูแลและเคารพ ความคิดเห็นถัดมา พวกเรากลุ่มนักศึกษาชาวสวีเดนที่เรียนด้านการออกแบบเพื่อผู้พิการดูคลิปนี้แล้วตื่นเต้นมากค่ะเทคโนโลยีที่ดูเรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพสูง และแสดงให้เห็นถึงหัวใจของผู้ให้บริการจริงๆห้างนี้ไม่เพียงแต่เป็นพื้นที่ช้อปปิ้งแต่เป็นพื้นที่ที่ทุกคนรู้สึกปลอดภัยและเท่าเทียมเราอยากไปสัมผัสประสบการณ์ด้วยตัวเองมากๆความคิดเห็นถัดมา ผมดูวิดีโอนี้จากเพื่อนที่แชร์ในกลุ่ม Facebook ของคนอเมริกันรักการเดินทางเราทุกคนในกลุ่มต่างรู้สึกทึ่งกับสิ่งที่เห็นเพราะในสหรัฐเรายังไม่มีระบบที่เป็นมิตรกับผู้ใช้รถเข็นแบบนี้ในห้างทั่วไปเลย การมีพนักงานคอยดูแลอย่างใกล้ชิดยังช่วยสร้างความมั่นใจให้คนเดินทางได้มากขึ้นอีกด้วย ผมให้คะแนนเต็มสิบเลยครับ ความคิดเห็นถัดมา ประเทศไทยเป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้เทคโนโลยีควบคู่กับหัวใจของมนุษย์ฉันเป็นคนบราซิลและดีใจที่ได้เห็นประเทศในเอเชียก้าวหน้าไปในทางที่ทำให้ทุกคนสามารถมีประสบการณ์ชีวิตได้อย่างเท่าเทียม ไม่ว่าจะเดินได้หรือไม่เที่ยวได้หรือไม่ประเทศไทยแสดงให้เห็นว่าทุกคนมีคุณค่าและสมควรได้รับความสะดวกเท่าเทียมกัน